ครับสวัสดีครับ ช่องแก้มกันหรรษาตอนนี้อยู่ที่เขื่อน ลำตะคองนะครับ ก็วันนี้เรามาตกปลาแล้วก็ พอดีปลาไม่เข้านะครับ ก็เลยมา เก็บหอยนะครับ เราจะพาไปดูปลานิลที่มันตายตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เก็บหอยกันนะครับ มา ครับครับ เป็นหอยทรายนะครับ ทรายนะครับ เก็บไปผัด เหมือนผัด พริกนะครับ ครับ มีปลาไม่ได้ก็เก็บหอยแทนนะครับไม่มาแล้ว เยอะมาก เอาเก็บ ครับ เก็บไปขังไว้ ประมาณสักวันสองวันวันหนึ่งนะครับ ก็ ค่อยผัดนะครับ เพื่อที่จะให้มันคายตัวทรายที่มันกินเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ลำตะคองนะครับ เป็น ถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ ที่สร้างเขื่อนลำตะคองแล้วก็ ถนนก็โดนน้ำท่วมนะครับ นี่เรามาเก็บหอยกับน้องแก้มนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ปลานิลยักษ์นะครับ ตัวใหญ่มาก นะครับ นิลตายนะครับน้ำลดเยอะมากนะครับ นี่นายชะโดสอยนะครับ ขาดครึ่งตัวเลย ตัวใหญ่นะครับ ตัวหนึ่ง ครับ ใหญ่มากใหญ่มาก ธรรมดานะครับ ต้องขอโทษนะครับที่ใช้เท้านะครับ หัวใหญ่กว่าเท้าผมอีกโอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก ตัวใหญ่ มีประมาณ2 โลอัพแน่นอนนะครับ ดูอีกตัวนะครับ ตัวที่ใช้เท้านะครับ ครับผม อยู่ที่ เขื่อนลำตะคองนะครับ น้ำก็ลดเยอะมากนะครับ มีกังหันลมนะครับ ก็ ทางด่วน ครับมอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับ เทพโคราช นี่ลมค่อนข้างแรงนะครับ ครับดูบรรยากาศของเขื่อนลำตะคองนะครับ ยามเย็นนะครับ ไปดูหอยหน่อยดูหอยที่เราได้หน่อย เก็บแป๊บเดียวนะครับ ได้เยอะเลยนะครับโอ้โหผัดกิน ขายที่ตลาดก็โลละ 20-30 บาทนะครับ เรามาเก็บสดๆเองที่เขื่อนนะครับ ครับมันก็อยู่ตาม ทรายอย่างนี้นะครับ น้ำพัดมาก็ ขึ้นมานะครับ นะครับผมวันนี้มาออกหมายที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ไม่ได้ปลานะครับ ปลาไม่กินเลยนะที่มาก็ไม่ได้ปลานะครับก็เลย มาหาเก็บหอยติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ ก็ ช่องแก้มกันหรรษาก็มี แค่นี้นะครับพาชมบรรยากาศอีกสักนิดนึงนะครับ เย็นๆนะครับลมเย็นๆทั้งวันคือไม่มีแดดนะครับถ้าแดดแรงก็ ตาย นะครับ ถ้าแดด แรงวันนี้ก็โอ้โหมีสิทธิ์ช็อกได้นะครับ หอยก็จะอยู่ตามอย่างนี้นะครับ ตามพื้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ หอยเป็นๆนะครับไม่ใช่หอยตายหรือหอยอะไรนะครับ เยอะมาก มากเยอะมาก แค่มา เอามาใช้ มากครับ ครับหอยทราย ก็เอาไว้ผัดนะครับผัดกิน ผัด ใส่จะใส่พริกเผาก็ได้หรือไม่ใส่หรือผัดกะเพราก็ได้ครับ จะใส่เป็นใบโหระพาแทนนะครับ เยอะมาก นะท่านไหนที่ออกหมายนะครับไม่ได้ปลาก็มาเก็บหอยไปผัดกันได้นะครับ เขื่อนป่าสักก็มีนะครับผมเคยไปเก็บมากับลูก ก็ได้พอได้ผัดนะครับ เอาโอ้ยมาเก็บใกล้ปลาไหล
ไหน
ไปขยับไป ครับ ก็บรรยากาศนะครับตอนเย็น ลมเย็นๆสบายๆมีเครื่องดื่ม น้ำชา น้ำ เก๊กฮวยมานั่งดื่มด่ำบรรยากาศก็น่าจะมีความสุข นะครับพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ ครับสำหรับช่องแก้มกันหรรษาก็มี เพียงแค่นี้นะครับ รบกวนฝากติดตาม นะฝากติดตามช่องแก้มกันหรรษาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ตัวใหญ่ ตัวที่ใช้เท้านะครับ ใหญ่มาก ครับ ก็มี คนพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ ครอบครัวก็มาทำกับข้าวกินนะครับ ครับผมก็ฝากช่องแก้มกันหรรษาไว้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผม
สิ้นสุด